คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะ ที่ชอบทำอาหารนะคะ แล้วก็ชอบที่จะมีเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านหรือมีญาติ แล้วก็จะเป็นคนที่จะต้องกระโดดไปเป็นคนที่อยู่หน้าเตาหรือเอ่อเป็นคนที่ organize เรื่องอาหารตลอดเวลาค่ะ แล้วก็คุณค้นพบว่าตัวคุณเองอะชอบที่จะทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็ชอบ create อาหารที่แปลกๆใหม่ๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนคนนั้น แล้วก็กำลังทำงานประจำแล้วเบื่อที่จะทำงานเป็นลูกจ้างนะคะ อยากจะออกมานะคะ แล้วก็มาเปิดร้านอาหารค่ะ แต่ก็ยังไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ ครูเอาประสบการณ์ของครูมาแชร์เอ่อถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณเป็นคนนั้นนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจนะคะอย่างเด็ดขาดว่าอันนั้นนะคือเป้าหมายของคุณที่แท้จริงค่ะ แล้วก็คุณตัดสินใจแล้วก็จะไม่มีข้อสงสัยแล้วนะคะ ข้อที่สองค่ะ คุณจะต้องหา location นะที่คุณน่ะเข้าใจไม่ใช่เฉพาะเรื่องค่าเช่ากับเรื่องเอ่อความสวยงามของตึกหรือของร้านนั้นนะคะ แต่จะต้องเข้าใจในเรื่องของชุมชนนะคะ ความเป็นอยู่ของชุมชนนะคะว่าชุมชนนั้นมีกระเป๋าหนักหรือกระเป๋าเบาขนาดไหน มีธรรมชาติของการจับจ่ายใช้สอยมากน้อยขนาดไหนอะเพื่อมาเป็นหนึ่งในบรรทัดฐานนะคะในการทำเมนูค่ะ ข้อที่สามนะคะ ครูอยากให้คุณจินตนาการไปเลยค่ะ คุณจะต้องจินตนาการไปเลยนะคะว่าคุณน่ะเปิดร้านลักษณะแบบไหน เมนูอย่างไร แล้วก็มีคนมากมาย มีลูกค้ามากมายมานั่งใช้บริการของคุณ แล้วมีความสุขออกไปจากร้านคุณนะคะนะคะสามข้อนี้นะคะ จะทำให้ธุรกิจของคุณน่ะเดินหน้าได้แน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของครูกรุณานะคะกดเอ่อกดแชร์นะคะ แล้วก็ให้หัวใจครูรัวๆเลยนะคะครูจะได้มีคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันกันค่ะ พบกันใหม่อีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ